สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุทุกคนนะคะ มาเจอกับยายเทพอีกแล้วเนาะค่ะยายเทพก็หา เวลาพักผ่อนกายาเนาะค่ะ <laughs> ด้วยการมาอยู่กับดินเนาะค่ะอยู่กับดินกับหญ้านี่แหละ สวนครัวน้อยๆของยายเทพนะคะ มาผ่อนคลายด้วยการ ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะค่ะก็จะเป็นการเตรียมดินของเรานะคะ ดินเก่าที่ตากเอาไว้เนาะค่ะดินเก่าตากเอาไว้ที่ถุงปุ๋ยเนาะค่ะทุกอย่างก็จะใส่ตามที่มีเนาะค่ะพี่น้อง ทุกอย่างก็จะใช้ตามที่มีบัดนี้เมื่อนั้นยายเทพ อัน จมว่า <laughs> ดินเก่าดินแน่นจังสันจังสี่เนาะค่ะแต่เทพเพิ่นไป ร้านอัน ค่ะเพิ่นเพิ่นได้ดินมาให้เนาะค่ะยายเทพก็เลยเอามา ตากแดดเนาะค่ะบัดนี้ ตากแดดใส่กันกับดินเก่าเนาะค่ะแต่อยู่คนละโซนเนาะค่ะ อยู่คนละโซนมันเนี่ยก็จังสิเคลียร์มาใส่กันเนาะค่ะต่างคนต่างตากเนาะค่ะ ระหว่างใหม่กับเก่านะคะทุกคน หากิจกรรมเฮ็ดเนาะค่ะหากิจกรรมทำใน เวลาว่างงานหรือว่าบางทีก็บ่ว่างดอกเพื่อผ่อนคลายก็คิดหยังบ่ออกก็ย่างมาเนาะค่ะ บางทีบางครั้งก็ช่วยได้เนาะค่ะก็สิมีเสียงนกเสียงลมวีวีแหน่จักหน่อยเนาะค่ะก็เพื่อความบันเทิงใจเนาะ หาความ สุขให้เจ้าของเนาะค่ะเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะ ของมักเนาะค่ะของมัก ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะทุกคน ยายเทพก็จะเอามาปรุงใส่กันเนาะค่ะเอากระสอบเก่าเฮานี่ล่ะมารองเนาะค่ะ น้องนกเพิ่นก็ย่างส่ายไปส่ายมาอยู่แถวนี้แหล้วเนาะค่ะ ก็เพลินๆไปด้วยกันเนาะค่ะ อาจสิบ่ได้มีอัน ปลูกแบบอลังการคือหมู่เพิ่นเนาะค่ะช่องอื่นๆเพิ่นโอ้ยออนซอนนำหลายเนาะค่ะ ดูเพลินๆเลยนะคะ ยายเทพก็จะเคลียร์กันไปเกลี่ยกันมาเพื่อให้เขาเข้ากันนะคะระหว่าง ของใหม่กับของเก่าเนาะค่ะ การบักพริกคือเก่านั่นละเนาะจากการบักพริกใส่ดีคักเนาะค่ะเหมาะมือพร้อมเนาะไม่ต้องซื้อต้องหาเลยต้นพริกที่เราเคยปลูก ต้นเก่าเขาตายลงหรือว่าเขาแก่มากแล้วเนาะค่ะ ก็ใช้งานคุ้มอยู่ได้ปลูกแล้วก็พอได้ดึงกินเนาะค่ะ บัดนี้เพิ่นกะ เหลือแต่กลางนี่ละไว้ให้ใช้งานเนาะค่ะ <laughs> ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุดนะคะทุกคน ก่อนที่ถิ่มนี่ อัน ใส่ให้ คุ้มเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็ว่ายายเทพอิ่มทิพย์นะคะ เห็นว่า เอ่อ บางคนก็ว่า เออ ไม่กินไม่ใช้หรือยังไงว่าซั่นก็ใช้อยู่ ยามข้อยใช้ข้อยก็บ่ได้ไปเว้าให้เจ้าฟังเนาะค่ะ บางคนก็ว่าแต่เราอิ่มทิพย์พู้นนะ โอ้ย ก็จักสิอิ่มทิพย์หม้องใดล่ะเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดอยู่คือกันเนาะค่ะ ก็ทำอยู่คือกันนี่แหละ ทุกคนก็ต้องกินต้องใช้เนาะค่ะ บางคนก็ อันพากันอยู่แนวใด มื้อมื้ออยู่แต่ในร้านเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็งานเราอยู่ในร้านเราก็อยู่แต่ในร้านแล้วเนาะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ก็เคลียร์ไปเนาะค่ะ ใช้ชีวิตให้พอเพียงเนาะค่ะ รู้กินรู้ใช้มันก็อยู่ได้เนาะค่ะ เรากินเท่าที่มี เราไม่ได้มี เราไม่ได้กิน เขาเอิ้นว่าหยัง ใช้เท่าที่มี เราจะไม่ใช้อะไรเกินตัวนะคะ ก็จะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะจ๊ะพี่น้อง นี่ก็คือดินเนาะค่ะ ดินที่เพิ่นได้มาให้เนาะค่ะ ยายเทพชอบฟังพระราชดำรัสนะคะ พระบรมราโชวาทของในหลวงเนาะค่ะ ยายเทพชอบฟัง แล้วก็เอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเนาะค่ะ มันก็จะดีนะคะ ดีกับตัวเราแล้วก็ดีกับคนรอบข้างนะคะ พี่น้อง ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ดินเก่ากับอันดินใหม่อยู่นำกัน ดินเก่ากินมังคุดเนาะค่ะ ยายเทพก็สิเอาเปลือกเพิ่นมาผสมมา มา อ่า มา มาฝังเนาะค่ะ มาฝังไว้ในใต้ดิน เพิ่นก็สิย่อยสลาย มันก็สิมาเป็นปุ๋ยเนาะค่ะ อันเห็นหลายๆช่องเพิ่นบอกว่าเขามีประโยชน์ต่อดินเนาะค่ะ เปลือกมังคุด ยายเทพก็ทำตามเนาะ ดินเก่าก็มีเปลือกมังคุดด้วย <laughs> ผสมผสานมาเนาะค่ะ ห่อนไว้ก่อนเนาะค่ะ ก็ใส่กระจาดข้าวปุ้นนี่ละเนาะค่ะ กระจาดข้าวปุ้น เหลือใส่เนาะค่ะ ซื้อมาแล้วก็บ่ได้ใส่อิหยังก็เทิร์นไว้นะคะ เก็บล้างแล้วก็เทิร์นไว้ มีตั้งหลายสีเนาะจ้ะ บางทียายเทพก็ปลูกสะระแหน่ใส่อันนี้ละ ใส่กระจาดนี่ละ ลอยน้ำ <laughs> แต่ก่อนเนาะค่ะ แต่บ่ทันได้เฮ็ดคลิป เฮ็ดช่องเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ภารกิจงานเข้ามาก็เลยลุยงานก่อนนะคะ ทุกคน หลายๆคนหรือว่ามีอยู่ อ่า เพื่อนอีกคนเขาก็ถามเนาะ ยายเทพยังไม่วางมืออีกเหรอเรื่องงานว่าซั่น ยายเทพก็ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ งานมีก็ทำไปค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลย ผ่อนคลายไปด้วยกันนะคะ ทุกคนก็จะมีเสียงนกมาเนาะค่ะ เสียงนกมา เราก็ทำของเราไปเนาะ หน้าร้านก็ ทำงานผ้าเนาะค่ะ หลังร้านก็เครื่องครัวของยายเทพนี่แหละ กินเสร็จใช้เสร็จก็ส่วนที่เหลือก็เอามา ทำเป็นปุ๋ยเนาะค่ะ ทำเป็นปุ๋ยทำเป็นอะไรที่ให้มันเกิดประโยชน์นะคะ ค่ะ ร่อนเสร็จแล้วเขาก็จะมีความ ละเอียดเนาะค่ะ ส่วนที่เราไม่ได้ร่อนเขาก็จะมีก้อนโตๆบ้างอะไรบ้างเนาะ มันก็จะ ตะกุกตะกานะสักหน่อยเนาะค่ะ พอเราร่อนเสร็จแล้วเขาก็จะ ร่วนซุยเนาะค่ะ ก็จะดีก็ เวลาเราเอาไปเพาะปลูกเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนยายเทพก็จะแยกไว้เป็นสามอย่างเนาะค่ะ อันนึงร่อนแล้ว อันนึงแยกร่อนเนาะค่ะ อีกอันนึงกับผสมอยู่เนาะจ้ะ ก็จะเตรียมไว้เนาะค่ะ ไม่ได้ทำทีเดียวเสร็จนะคะ ทุกคนไม่ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเรียกก็เพ่นแล้วนะคะ <laughs> ลูกค้าเอิ้นยามใดข่อยก็เพ่นโลดเนาะจ้ะ ก็สิว่างไว้เนาะค่ะ พอชั่วโมงเหมาะสมแล้วก็จังออกไปเฮ็ดต่อนะคะ บ่ได้เฮ็ดทีเดียวนะคะโอ้ย กว่ายายเทพสิได้ปลูกนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะ ปลูกเห็นเขางอกงามขึ้นมาแล้วก็ กินอย่างมีความสุขเนาะทุกคน มีแต่ซื้อหลายมันก็เปลืองเนาะค่ะ เมื่อหลายปีก่อนแม่แม่ยายเทพเคยมาเยี่ยมเนาะ เคยมาหา ชวนให้แกอยู่ด้วยให้ครบเดือน โอ้ แกอยู่บ่ได้เนาะค่ะ อยากกลับบ้านเพราะว่า <laughs> กินแต่เงิน เพราะว่าเคี้ยวแต่เหรียญว่าซั่นเราว่า โอ้ เราบ่อยู่เนาะค่ะ เราไปอย่างเดียว มีแต่จะกลับ ค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮามีหัวมีสวนเนาะค่ะ มีหัวมีสวน ดึงผักดึงหญ้าเนาะค่ะ มันก็พอได้กิน หาปูหาปลาตามทงตามท่าน้องสาเฮาเนาะค่ะ มันก็ คนแก่เขาก็จะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ที่ กรุงเทพนี่มันกินแต่เงินว่าซั่นว่าเคี้ยวคำใดก็มีแต่เหรียญว่าซั่นเพิ่นว่า อยู่บ่ได้ดอกว่าซั่นว่านะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ยายเทพเสมอเลยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ แถมด้วยสะระแหน่ค่ะ ที่ปลูกเอาไว้ลอยน้ำอ่องหล่องอยู่เนาะค่ะ งามๆเลย ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ